สวัสดีค่ะ โดยส่วนใหญ่ชีวิตในวัยรุ่นประจำวันของพวกเราใช้ชีวิตกันเป็นอิสระค่อนข้างมาก บางคนก็อยู่บ้านกับพ่อแม่ ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครอง ก็ทำงานจนแทบไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ลูกๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าขาดต้นแบบที่ดีในการดำเนินชีวิตค่ะ บางคนก็อยู่หอพักจนแทบไม่มีต้นแบบที่ดีเลย แล้ววันนี้พวกเราสองคนจึงมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมานำเสนอเพื่อนๆค่ะแจ็ค
เราจึงอยากนำเสนอการใช้ชีวิตบางสิ่งบางอย่าง แก่พวกเพื่อนๆนะครับ จะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับ
ห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย
ห้าห้องชีวิตเนรมิตสันติภาพโลก
พูดกันให้ได้ความก็คือ สถานที่ห้าแห่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเราไปตลอดชีวิต มีอิทธิพลต่อนิสัยใจคอ ความสุข และความเจริญก้าวหน้าของชีวิตที่ผ่านพ้นไปในแต่ละวัน ได้แก่ ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องแต่งตัว ห้องครัว และห้องทำงานค่ะ
พวกเราจะฝึกฝนตนเองให้ได้ดีอย่างไรบ้างนะครับ พวกเราได้สรุปหลักการเป็นหัวข้อในเชิงปฏิบัติไว้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อให้เราสร้างนิสัยที่ดีไว้ มาลองศึกษากันดูนะครับ
เราเริ่มจากการจัดห้องนอนก่อนละกัน
เพื่อนๆทราบไหมว่าห้องนอนเนี่ยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าห้องมหาสิริมงคลครับ
ห้องนอนนี้เป็นห้องพัฒนานิสัยเชียวนะ แล้วอยากให้มันเป็นอย่างนี้ไหม
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I say to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, bright Sunny days, dark secrets.
เธอรู้ไหม นิสัยแปลว่าอะไร
ไม่รู้สิ แปลว่าอะไรหรอ
นิสัยก็คือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆจนติด แล้วทำเช่นนั้นอีกเป็นประจำ หากวันไหนที่เราไม่ได้ทำ ก็จะเกิดอาการหงุดหงิดไง
เพราะฉะนั้นพวกเรามาฝึกนิสัยดีๆกันเถอะนะครับ
I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you, and I say to myself,
เริ่มจากที่นอนก่อน จัดการพับผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน ทำให้ตึง
I see skies
ปลอกหมอนดูแลให้เรียบร้อยด้วยค่ะ
and clouds of white.
กวาดขยะไม่ให้รกรุงรังนะครับ
ค่ะ กวาดขยะไม่ให้รกรุงรังแล้ว ก็อย่าลืมทำความสะอาดห้องด้วยก็จะดีนะคะ
ที่สำคัญเลยก็โต๊ะที่ทำงานนะครับ ต้องจัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ภาพโปสเตอร์เอาออกบ้างก็จะโอเคมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะนะครับ จานข้าวนะครับ ไม่สมควรที่จะเอามาทานในห้องนอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากอาหารต่างๆแล้ว เครื่องดื่มต่างๆทุกชนิดเนี่ย ห้ามนำมาที่ห้องนอนค่ะ
อ๋อครับ อ้าวแล้วทีวีล่ะครับ
ทีวีก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าห้องนอนเอาไว้สำหรับนอนไม่ใช่เป็นห้องดูทีวี
อืม ถ้างั้นอย่างนี้เราก็เอาทีวีออกจากห้องเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ ตัดใจเลย และแล้วเราก็ได้ห้องใหม่ที่สวยงามน่านอน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบหรือเปล่าเอ่ย แต่ว่าแรกๆอาจฝืนใจทำหน่อย แต่ว่าก็โอเคนะคะ
และเราก็ทำได้จนติดเป็นนิสัยที่ดี น่าจะลองทำดูนะครับเพื่อนๆ